ตีตีกูว่าต้องซ้อมแบดมินตันกันแล้วว่ะกูจะไปแข่งโอลิมปิกเว้ยได้ไปแล้วเว้ยอ่ะ
ครับ
เออเออนั่นแหละเออตีตีโอ้ยออกเออตบไปเออนั่นแหละ เฮ้ยไอ้อาร์ตทำไมมึงไม่เชียร์วะมึงคนไทยปะเนี่ย
แหกตาดูดิมึงแหกตาดู ประเทศอะไรมันเป็นคนไทยไหมมันเป็นอย่างนี้โง่ดักดานไง โอ้ย ไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรเลย
น้องครับเราเชียร์กันสองคนก็ได้เนาะเออ เออ ไอ้ไปเลย ไปเข้าไป Nope. ไป ไปเลย หี อาร์ตกูว่าต้องซ้อมแบดมินตันกันแล้วว่ะอีกสี่ปีอ่ะกูจะไปแข่งโอลิมปิกเว้ย
ทีกูอ่ะ Pop It มึงก็ไม่สนับสนุนกูอะไรสักอย่าง
เอ้ย มึงก็ดูดิมันมีแข่ง Pop It ที่ไหนอ่ะมึงอย่ามาไร้สาระดิ มึงอยู่นี่นะเฝ้าน้องชาวไว้เออเดี๋ยวกูต้องไปซื้อแบดมินตันก่อน มึงดูน้องไว้นะ
ทำอะไรของมึงวะเนี่ย
Nope, nope. ได้มาแล้วเว้ย ได้มาแล้วเว้ยอะ
แล้วมึงไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
มันก็ต้องร้านเจ๊ตุ๊กอยู่แล้วดิวะ เฮ้ยเฮ้ย
ครับ ครับ โอ้ยอย่าไม่ใช่ของเด็ก
ทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย อ๋อ
คร
น้องัเช้าได้เวลานอนแล้วนะ
บ เอามา ครับ
หลับให้สบายนะน้องชาบ หลับสักที ไปอะ เราไปซ้อมแบดกันดีกว่า
สนดินนะ เอาแล้วนะ
เสิร์ฟลูกกระจอกเนี่ยโดนกูแน่เฮ้ยเออ ลูกเสิร์ฟกะโหลกกะลาแบบมึงอ่ะไม่วันชนะกูหรอก
ดูถูกกูกันเหรอ
เฮ้ยไอ้ลูกกระจอกอย่างมึงอ่ะกูไม่อยากเล่นด้วยละฝึกอีกร้อยปีอ่ะฝีมือมึงไม่เข้ากูหรอก
กูไม่ยอมมึงหรอก
เฮ้ย น้องชาร์ปตื่นแล้วเหรอวะเฮ้ยเข้าไปดูไปลูก
เออว่ะ เออไปดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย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 ทำไมมีไม้ที่อยู่ตรงเนี้ย
เอ้า
เฮ้ยไงวะไอ้อาร์ตนิ้ว
กูดำเลยอ่ะ
หรือน้องเอานิ้วจิ้มไม้ตียุงอะ
กูว่าใช่แน่เลยว่ะ
ไปโรงพยาบาลเถอะปะ
เออว่ะ
เฮ้ย ดีนะหมอบอกว่าเป็นอะไรมากอ่ะ เออน้องชาร์ป ฟังนะอันเนี้ยไม่ใช่ไม้แบตอันเนี้ยคือไม้แบตเข้าใจไหม อันเนี้ยเขาเรียกว่าไม้ตียุง ไม้ตียุง มันคือไม้ตียุง มันคือเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย